ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงล่ะได้เลิกนะครับได้เลิกแล้ว ก็ติดยุ่งๆมาหลายวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะประกอบ หัวม่วงนะครับแล้วก็โครงที่ผมซื้อมา ใหม่นะครับเป็นนก141ก็วันนั้นผมไปร้านวุฒิมานะครับเมื่อ 2-3 วันเนี่ยเห็นมีอยู่เยอะเลยนะครับอย่างหลายตัวเหมือนกันโครงตะนกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ นี่เนาะ ผมมีอะไรจะบอกนะครับผม สมมุติว่าถ้า อะไรนะครับเฟืองเกี่ยวกับเฟืองเสียหรือว่า หาเฟืองไม่ได้ นะครับ ให้แนะนำนะครับโทรไปที่โรงงานเลยนะครับเขาจะมีเฟืองทุกตัวนะครับ หลังจากที่ผมสอบถาม เฮเน็กนะครับเฮเน็กเขาเป็นเจ้าของโรงงานนะผมถามมาแล้วว่า อะไรมีไหมสมมติว่าเฟืองเสียนะครับนี่นะครับเบอร์โทรไปตามนี้เลยนะครับนี่นะครับ คือมีเฟืองนะฮะเฮเน็กแกบอกว่ามีนะครับขอให้โทรไปที่โรงงานเดี๋ยวใครจะจัดส่งมาให้นะครับ หรือว่ารถถ้ายังอยู่ในประกันนะครับ คือเฟืองบินเฟืองแตกนะฮะถ้ายังอยู่ในประกัน1 ปีนะครับโทรไปเลยนะครับที่เบอร์นี้เหมือนเดิม แล้วทางโรงงานเขาจะส่งช่างมาซ่อมให้นะครับ ย้ำนะครับว่าอยู่ใน ประกันนะครับเขาจะส่งช่างมาซ่อมให้หรือว่า ถ้า ยังไงล่ะถ้าว่าหาเฟืองไม่ได้นะครับเฟืองหมดประกันแล้วแต่ว่าเฟืองแตกนะครับก็โทรไปที่โรงงานในเบอร์เมื่อกี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางโรงงานเขาจะจัดส่งเฟืองมาให้ก็มีค่าใช้จ่ายต้องคุยกับโรงงานนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อนี้ออกนะครับ จะเป็นสายท่อนี้แทนของช่างตะนะครับ ก็ซื้อมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะเป็นยิงทรายนะครับใบนี้ นี่นะครับ นี่ ประกอบเดี๋ยววันนี้ผมจะ ลองใส่ล้อยางวิ่งดูนะครับ <coughs> ล้อยางเป็นใหญ่ที่ผมซื้อมานะครับนี่ เป็นใหญ่คู่นะครับแล้วก็ เป็นกระทะของลุงทิพย์นะครับกระทะลุงทิพย์ที่ผมไปจัดมาวันนั้นนะครับ2008เป็นหน้าแป้นใหญ่ นี่ครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลย นี่นะครับ ผมจะลองวิ่งดูนะว่า ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่ออกจากโรงงานมาใหม่นะครับ ก็คือหลายคนถามว่ามันมีอะไรแตกต่างไป แท่นตรงนี้นะครับ เนี่ยแท่นตรงนี้มันขยายใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ย คือรุ่นเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นตรงนี้มันจะแคบนะประมาณนี้ ก็เวลาเราติดรถมันจะสั่นนะครับ นี่ทางโรงงานเขาทำให้ใหญ่ขึ้นมานะแล้วก็เป็นเขาจะเปลี่ยนเฟืองข้างในนะมันเป็นเฟืองที่ว่ามันหอนนะ ทำเป็นระบบเฟืองมาใหม่ไม่ให้หอนเดี๋ยววันนี้ผมจะลองใส่ล้อยางวิ่งดูนะครับ วิ่งแบบว่า มันจะหอนหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกียร์3มันจะหอนหรือเปล่า เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนท่อก่อนนะครับ ท่อช่างตะ รู้สึกใบนี้ 1,900 นะครับยิงทราย อ่ะใส่เสร็จแล้วนะครับผม ก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ซื้อมาจอดไว้ตั้งอู่นานแล้วนะครับเนี่ยเป็นน่าจะเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่ได้ มีโอกาสได้ ลองสักที นี่นะครับเดี๋ยวผมจะติดลองติดเครื่อง ให้ฟังเสียงนะครับท่อใบใหม่นะครับตอนนี้เป็นท่อใบเก่าเนาะ ก็เดี๋ยวนะครับผมมีหลายคนนะครับถามผมว่าใช้สายพานเบอร์อะไรนะครับ ก็วันนั้นผมก็ได้ถาม ป๋าเทพนะครับ หรือว่าพี่เทพ จากโรงงานตานกนะ ป๋าเทพเขาแนะนำให้ใส่7778นะครับหรือว่า79นะครับซึ่ง ปกติผมก็ใช้อยู่แล้วเนาะแต่บางคนไม่รู้นะครับว่าโคลงตานกเนี่ย ใช้ สายพานอะไรดีเบอร์อะไรดีนะครับ นี่นะครับ สายพานที่ผมใช้อยู่ประจำก็สายพานจระเข้นะครับผมก็โอเคเลยนะ คือมันไม่ยืดที่สำคัญมันไม่ยืดนะครับ แล้วก็ ยังไงใช้ได้นานนะครับ นี่นะครับเบอร์77 78หรือ79ก็ได้นะครับมันสามารถตั้งได้นะเพราะว่า หน้าแท่นยังเหลือตั้งเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็อย่าตั้งให้มันตึงเกินไปนะถ้าว่ามันตึงเกินไปมันจะดังเวลาเราติดอย่างไรอีดเรารถมันจะวิ่งเองนะมันไหลนะฮะ เตรียมพร้อม เดี๋ยวจะเอาลองใส่ล้อยางนะครับตอนเย็นตอนนี้มัน ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวลองใส่ล้อยางแล้วก็จะวิ่งเกียร์3ให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะหอนหรือเปล่านะครับแต่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ที่ว่า มาจากโรงงานเลยนะครับ ที่ร้านวุฒิยังมีอีกหลายคันนะครับ ลองติดดูนะครับจอดไว้นาน นานเลยแหละ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับเพิ่ง ประกอบด้วยห้อยไว้ตากแดดไว้ฆ่าเชื้อโควิดนะครับ โอ้ติดนะผม หมุนติดนะไม่ต้องดึง อุตส่าห์จอดไว้ตั้งนานผมนึกว่าจะไม่ติดแล้วเนาะแล้ววันนั้น ผมไม่ได้ เอาไอ้นั้นคุมท่อไอเสียไว้ด้วยนะน้ำมันเข้าไปหน่อยนะครับ ใช้ได้น้ำมันก็หมดนะครับ ต้องไปซื้อ น้ำมัน นี่นะท่อจังจะฟังเสียงได้ เดี๋ยวลองเทสระบบเบรกก่อนผมยังไม่ได้ตั้งเบรกนะครับผม ว่าจะเบรกอยู่หรือเปล่า ใช้ได้นะครับเวลาเบรกแล้วไม่มีดังเสียงอีด นี่นะครับ โอเค ลองเร่งดูสักหน่อยนะครับไล่เข้ามา ลองดูนะครับรู้สูบตายไปแล้วไม่รู้จอดไปนานจัด แอบหู ลองเบาดิ เบาดัน ไม่เบานิ่งด้วย นี่นะครับ รถจอด <laughs> รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านนะครับผม <laughs> ก็ยังไม่ได้ออกงานไปไหนนะครับ พักนี้ก็ผมก็หยุดย่ำเทือกไปสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ล้อยางดูก่อนแล้วก็ จะลองแล้วก็จะมาลอง คู่นี้นะครับคู่นี้เป็น12ใบนะครับที่ผมเคยใช้10มันเป็น14นะครับตอนนี้ ผมสั่งมาเป็น12ใบนะครับว่ามันจะกระแทกขนาดไหน แล้วก็มันจะ วิ่ง ยังไงล่ะวิ่งดีขนาดไหนนะครับ นี่เนาะสำหรับนี้นะ ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ